ขยันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ เรียกว่าทำหลายอย่างมากๆสำหรับหมอลำซิ่งโคโยตี้ลำยองหนองหินห่าว และหวานใจ อาจารย์เดชา ชาสงวน ล่าสุดเปิดสอนพิณแคนโหวดทั้งแบบตัวต่อตัวและสอนแบบออนไลน์ด้วย แถมยังทำเครื่องดนตรีอีสานขายอีกด้วยนะคะ
ค่ะก็คืออันนี้คือเครื่องดนตรีแบรนด์ของอาจารย์เดชาเดี๋ยวให้อาจารย์เดชาพูดเลยแล้วกันเนาะ
ตอนนี้เครื่องดนตรีที่เป็นแบรนด์เนี่ยก็ คือพิณนะตอนนี้เพราะว่าตัวเองส่วน ที่เล่นประจำเลยที่สุดก็คือพิณแต่ที่ทำให้มีคนมารู้จักผมมากที่สุดก็คือแคนเพราะว่า ตอนนั้นคือประกวดเป็นแชมป์เป่าแคนแห่งประเทศไทยก็จะมีแคนมีโหวดเครื่องดนตรีของเราแตกต่างจากคนอื่นไหมไม่แตกต่างแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ ผมเป็นนักดนตรีเองผมก็จะคัดสรรพิเศษก็จะบอกให้ทาง โรงงานก็คือพ่อตัวเองเนี่ยผลิตว่า ต้องการแบบนี้เสียงแบบนี้ให้ลักษณะแบบนี้เพราะว่าเราเป็นคนเล่นเองเราจะเข้าใจที่สุดแล้วก็เวลาเราเอาไปขาย ผู้ที่มาซื้อกับเราก็จะได้เครื่องดนตรีที่มีคุณภาพฮะ
เห็นล่าสุดทำพิณแบบลำยองหนองหินห่าวด้วยใช่ไหม
นี่ทำพิณครับทำ
<laughs> พิณแบบลำยองเนี่ยก็คือแบบว่าตัวเองออกแบบเป็นรูปหัวใจรูปอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ส่งไปให้ น้องน้องอาจารย์เดชาที่บ้านบอกว่าทำตรงนี้ให้พี่หน่อยอย่างเงี้ย
ลองดีไซน์ดู
ลองดีไซน์แบบต่างๆเพราะว่าของเราไม่แบบ เป็นโรงงานเองใช่ไหมคะแล้วเราก็ผลิตตามคำสั่งของลูกค้าได้
หลักๆก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีโหวต มีแคนมีโปงลาง แล้วก็มีพิณ นะหลัก
มีทั้งแบบมาเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์ที่ทำคลิปไว้แล้วก็มีนักเรียนมาสอนมาเรียนที่บ้านด้วยใช่ไหม
ๆก็มีด้วยใช่ ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะมาเรียนที่บ้านแล้วบางคนก็อยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะก็จะนัดเวลาเรียนกัน
ใช่ ช่วงซัมเมอร์เขาก็จะบินมาอะไรประมาณนี้ครับ
บางคนก็เรียนแบบทางออนไลน์แบบ สอนตัวต่อตัวแบบทาง
ใช่
ไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
วิดีโอคอลเนาะ
วิดีโอคอลดูกันค่ะ
ใครที่สนใจก็คือสมัครมาทางไหนได้บ้างคะ
ทางเฟซก็ได้นะครับเดชาชาสงวนชื่อเป็นภาษาไทยนะครับหรือว่าทางโทรศัพท์ 0956589787 0956589787 ID Line ก็เบอร์โทรเลยนะครับสนใจทักมาได้เลย หรือว่า YouTube เนาะ YouTube ผมก็
YouTube ก็มี
มรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับ
ใครที่อยากเรียนหรืออยากได้เครื่องดนตรีอีสานดีๆ ทัก Facebook ของอาจารย์เดชา ชาสงวนได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย